ตอนแม่ขับรถเขาก็โทรมา เออ แล้วก็บอกว่า เออเออคุณแม่น้องโมเน่ใช่ไหมคะ เออน้องผ่านออดิชั่นนะคะ ให้มาเวิร์กช็อปวันที่ เดี๋ยวจะส่งอีเมลไปนะคะ เออ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคน เราก็เลยได้ไปเวิร์กช็อปใช่ไปเวิร์กช็อปวันแรก แล้วก็ไปออดิชั่นสรุปว่าเพื่อนเราทุกคนก็คือผ่านหมดเลยทุกคน แล้วหนูก็ไปเจอคนนึงมาทุกคนคือแบบ ตอนนั้นคือเพื่อนยังไม่มาแล้วก็เลยไปคุยกับคนนึงมา อืม เป็นเป็นเพื่อนสนิทพี่พีคทุกคน แล้วแบบตอนนั้นนะเขาก็พูดกับหนูว่าแบบเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวรอเพื่อนพี่มานะ เพื่อนพี่สวยมาก ซึ่งเพื่อนพี่สวยมากคนนั้นนะคือพี่พีคทุกคน แล้วแบบตอนหนูเห็นพี่พีคเดินเข้ามาหนูแบบ โหทำไมสวยทำไมหน้าตาดีขนาดนี้เนี่ยแบบสวยมากทุกคนพี่พีคแบบสวยมาก ใช่แล้วตอนแรกที่พี่ป๊อปมาใช่ไหมทุกคน ตอนแรกหนูคิดว่าพี่ป๊อปอะ เป็นพี่ฟังพี่ฟังนาดาวทุกคนตอนแรกหนูเป็นแขกรับเชิญ คือหน้าเหมือนมากแล้วแบบ ทุกคน get ป่ะใส่แมสอะ คือใส่แมสยิ่งเหมือนอะแบบเหมือนพี่ฟังนาดาวมากแล้วสรุปก็คือไม่ใช่นะคะทุกคน จะบอกว่า ตอนนั้นน่ะหนูเดินออกมาจากห้องที่เขานอนก็ใช่ไหมทุกคนแบบเพิ่งตื่นเลยแล้วแบบแพนเค้กอยู่ดีๆก็มาหยิบ ผ้าห่มหนูไปจากมือแบบทุกคนเข้าใจคนเพิ่งตื่นไปเดินออกมาจากห้องแล้วก็สลึมสลือแบบอยู่ดีแพนเค้กมันก็หยิบมาจากมือหนูแล้วคือหนูไม่รู้จักชื่อแพนเค้กนะไม่รู้ว่าแพนเค้กเป็นใครแต่แพนเค้กรู้จักหนูแพนเค้กบอกว่าแบบ แพนเค้กบอกว่าแบบ เฮ้ยหวัดดีโมเน่มันก็หยิบไปเลยทุกคนแบบหยิบไปจากมือหนูแบบตกใจมากแบบ ฮะอะไรเงี้ยแล้วแบบเขาแพนเค้กก็วิ่งแบบวิ่งวนๆแล้วก็วิ่งไล่จับเก็บผ้าห่มซึ่งแบบ คือหนูก็ไม่เข้าใจว่าหนูจะวิ่งทำไมแต่ว่าหนูก็วิ่งไปแล้วนะ <laughs> ทุกคนแล้วก็วิ่งแล้วก็แบบโคตรคือเข้าใจปะคือวิ่งวิ่งไล่จับกับคนที่ไม่รู้จักอ่ะคือมันก็เก่งๆแบบ เฮ้เราควรรู้สึกไง คือมันเก่งๆนิดนึงทุกคนแต่ว่าเราก็ได้ แล้วก็ตอนนี้เราก็สนิทกับแพนเค้กแล้วนะคะเพราะอยู่วงเดียวกัน